วิเคราะห์เจาะลึกทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปคัดเน้นๆโดยเซียนบอมบอลเต็งรับทัศนะและร่วมกิจกรรมฟรีได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทบอมแปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวฟุตบอลยุโรปที่น่าสนใจนะประจำวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมกันนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เช่นเคยนะครับเซียนบอมได้แปลมาจากเว็บไซต์ฟุตบอลของทางต่างประเทศประกอบกับทัศนะของเซียนบอมเอง ดังนั้นถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดเซียนบอมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านไหนครับฟังแล้วชื่นชอบใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเซียนบอมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ และคืนนี้จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยครับ นอกจากศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่สองครับเรอัลมาดริดจะกลับไปเปิดรังเหย้าเบอร์นาบิวรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะเตะกันเวลาตีสองตรงนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าคู่หยุดโลกจริงๆ วันนี้ฮะเราจะได้ดูฟุตบอลคุณภาพระดับพรีเมียมกันอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครที่นอนดึกไหวแนะนำให้อยู่ดูเลยนะฮะ โดยล่าสุดเนี่ยหลังจากมาดริดเนี่ยบุกไปแพ้แมนซิตี้มาก่อน สามต่อสี่ นะครับ พวกเขาก็กลับมาเล่นในบ้านนะฮะในลีกของตัวเอง สามารถเอาชนะเอสปันยอลไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์และก็เป็นการคว้าแชมป์ลาลิก้าลีกสมัยที่ สามสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ย drop ตัวผู้เล่นแทบจะทั้งทีมเลยทีเดียว ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆราชันชุดขาว ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับหลังจากที่ชนะมาดริดมาในนัดแรกครับกลับไปเล่นในลีก พวกเขาก็บุกไปเยือนและเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ขาดลอยเลย สี่ ประตูต่อศูนย์ฟอร์มอย่างดีอย่างต่อเนื่องครับชนะรวดติดต่อกัน สี่ นัดในทุกรายการแล้ว โดยค่ำคืนนี้แมนซิตี้ตัวเจ็บยังคงชุดเดิมๆนะครับนั่นคือจอห์นสโตนและคายวอลเกอร์ที่ยังไม่สามารถลงได้นะฮะแต่ถ้าว่าบอกตรงๆครับว่าไม่มีผลอะไรกับการวางแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแม้แต่น้อยฮะเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ยก็ได้จาวกันเซโลที่เล่นได้ดีมากๆครับดูแล้วน่าจะดีกว่าคายวอลเกอร์ด้วยซ้ำเนี่ยมาประจำเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์ครับเอเมริกลาปอตก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วครับจอห์นสโตนก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ในขณะที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับนอกจากตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นนะฮะอย่างทางด้านของแกเรตเบลและเอดังอาซานะฮะที่ดูแล้วคงจะปิดเทอมยาวแน่ๆครับพวกเขายังต้องสังเวยอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นคือดาบิดอาราบ้านะฮะที่หลังจากจบนัดที่แพ้แมนซิตี้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบนะครับขาดแคลนถึงขั้นที่ว่าต้องเอาคาเซมิโร่เนี่ยมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเลยทีเดียว ซึ่งนัดนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะสามารถหายเจ็บลงได้ทันนะครับ โดยคาดว่าคืนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดของคาร์โลอันเชลติจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นตีบัวกูตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นเอแดมิเลเตาจับคู่กับนาโชเฟอร์นันเดสแบ็คขวาจะเป็นดานิเอลคาบาคาวและฝั่งซ้ายจะเป็นเฟอร์ลานเมนดี้แผงกลาง สาม ตัวจะเป็นชุดเดิมครับ ลูก้าโมดริช คาเซมิโร่ และโทนี่โครส ส่วน สาม ประสานด้านหน้าวันนี้จะใช้เป็นโรดิโก้ คาริมเบนเซม่า และวินิซิอุส จูเนียร์ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปครับ จะมาในระบบเดิมเช่นกันคือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นเอเดอร์สันเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับจะเป็นรูเบนเดแอสคู่กับเอเมริตลาปอตแบ็คขวาเป็นจาวกานเซโลและฝั่งซ้ายจะเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก สามกองกลางครับจะเป็นเควินเดอบรอยโรดรีและเบอร์นาโดซิวาส่วนสามประสานด้านหน้าจะใช้เป็นริยาดมาเรสกาเบรียลเคซุสและฟิลโฟเดนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ามาดริดเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เอาชนะเอสปันยอลไปได้สี่ประตูต่อศูนย์แถมใช้ชุดสำรองลงแทบจะยกทีมอีกด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้เก็บความสดของนักเตะผู้เล่นตัวจริงไว้ลุยกับแมนซิตี้ในวันนี้และหลังจากนี้ไปพวกเขาสามารถโฟกัสในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างเต็มร้อยอีกด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าซึ่งจากการประเมินของเซียนบอมแล้วครับมาดริดเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะในเรื่องของการเล่นเกมรุกครับพวกเขาสามารถยิงประตูคู่แข่งได้นัดละสองลูกขึ้นไปฮะหกจากเจ็ดนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองเลยนะฮะผมก็ต้องบอกว่าพวกเขามีเกมรุกที่ทรงประสิทธิภาพจริงๆแต่ถ้าว่าจุดอ่อนของพวกเขาน่าจะเป็นเกมรับซะมากกว่านะฮะซึ่งในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกย้อนหลังไปแปดปีครับเรอัลมาดริดเนี่ยไม่เคยแพ้ใครในบ้านของตัวเองเลยนะฮะด้วยผลงานชนะห้าเสมอสามและนั่นรวมถึงในปีฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก อีกด้วยนะครับที่พวกเขาสามารถเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวคืนนี้จะมาดูกันนะครับว่าแมนซิตี้จะสามารถบุกมาล้างอาถรรพ์ที่เบอร์นาบิวได้หรือไม่เพราะว่าครั้งหลังสุดที่แมนซิตี้บุกมาเยือนเบอร์นาบิวนะครับในฟุตบอล ยู ซี แอล ปีฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เรือใบสีฟ้าเนี่ยสามารถบุกมาเอาชนะได้ถึงถิ่นเลยนะฮะสองประตูต่อหนึ่งโดยครั้งนั้นแมนซิตี้ครับได้ประตูจากกาเบรียลเคซุสนาทีที่ เจ็ดสิบแปด และเควินเดอบรอยน์ในนาทีที่ แปดสิบสาม นะครับพลิกแซงกลับมาเอาชนะได้แบบเหลือเชื่อเลยทีเดียวนอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับสถิติเกมเยือนในฟุตบอล ยู ซี แอล ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะฮะ ยี่สิบห้า นัดหลังสุดในฐานะทีมเยือนรายการนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นครับเสมอไปสี่และชนะไปมากถึงสิบเจ็ดนัดคู่นี้ต้องบอกตรงๆว่าเป็นอะไรที่ลำบากใจจริงๆสำหรับเซียนบอมถ้าจะต้องฟันธงนะฮะเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีศักยภาพที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับแมนซิตี้อาจจะดูดีกว่าเล็กๆในช่วงนี้นะฮะแต่ถ้าว่านัดนี้เนี่ยมันเล่นที่เบอร์นาบิวนะฮะผมมันก็เลยทำให้ความสูสีเนี่ยมันกลับมาใกล้เคียงกันมากขึ้นแต่ถึงที่สุดครับเซียนบอมได้ชั่งใจดูแล้วนะฮะดูจากประสบการณ์ของคาร์โลอันเชลตินะฮะดูจากความได้เปรียบที่มาดริดได้เล่นในบ้านและดูจากความเก๋าในเวทียุโรปครับที่ได้แชมป์มาแล้วถึง สิบสาม สมัยของทางฝั่งราชันชุดขาวนะฮะเชื่อว่ามาดริดค่ำคืนนี้ครับอย่างน้อยไม่น่าจะถึงขั้นแพ้คาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะชนะได้หรือเปล่าอันนี้เซมบอมไม่แน่ใจนะฮะแต่ค่อนข้างมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมว่าจะไม่แพ้คาที่คาถิ่นอย่างแน่นอนและยังเชื่ออีกว่าจะยิงกันเยอะด้วยนะครับผมสกอร์สูงนี่ฝากไว้เลยจริงๆคู่นี้และถ้าเกิดจะให้ฟันธงเลือกทีมใดทีมหนึ่งครับขอกลั้นใจฮะชี้ไปทางฝั่งสีขาวราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับชื่นชอบทีมไหนเชียร์ทีมอะไรลองคอมเมนต์พูดคุยกับเซียนบอมได้นะครับหรือแอดมาพูดคุยกันได้แบบ Exclusive กับ ไลน์ แอด แอด เซียนบอมแปดแปดก็ได้เช่นกันนะฮะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้กันทุกคนครับ